นู่นมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกับแม่น้องหมวยอีกแล้วค่ะ พี่น้อง เตรียมตัวออกตลาดแล้วจ้าพี่น้องค่ะ ลูกบ่ใหญ่นะคะ พอดีพี่น้อง ลูกไม่ใหญ่นะคะ พอดีเลยพี่น้องค่ะ สวยๆ มือกล่องมันไกลๆจากภาพเนี่ยค่ะ สวยๆนะคะ เป็นจังไดพี่น้องมาฐานบ่มาฐานบ่พี่น้องค่ะเห็ดสดๆเห็ดใหม่ๆใหญ่ๆงามๆพี่น้อง ไปซุปไปหนึ่งไปแกงต้มยำนี่สุดยอดเลยนะคะ พี่น้องคะ นี่คือเห็ด ฟางแม่น้องหมวยอุดรธานีพี่น้อง เห็ดอยู่ประมาณนี้ สี่สิบกว่าโลเนี่ยเฮากะไปขายตลาดนัดนะคะ เพราะว่าเฮายังขายบ่ไหวมันหลายเนาะเฮาก็ต้องออกตลาดนะคะ พี่น้อง คุณแม่ก็ขายเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องคะส่วนคุณพ่อก็อยู่ผลิตที่บ้านนะคะ พี่น้องมื้อนี้ออกตลาดผู้เดียวค่ะ พี่น้องคะผู้ใดผ่านไปผ่านมา แวะทักทายแม่น้องหมวยได้เด้อพี่น้องอ่าผู้ใด อ่าเห็นคุณแม่จำบ่ได้ก็ทักทายคุณแม่ก่อนก็ได้เด้อ <laughs> บางทีคุณแม่ว่าจำบ่ได้คุณแม่ อ่าจำหน้าบ่ได้คุณแม่ก็บ่กล้าทักเด้จันทักคนผิดมื้อนี้จะได้เข้ามาทักคุณแม่เด้อเพราะว่าวันนี้เทศบาลปะโคพี่น้อง เฮ็ดคือเก่าค่ะมื้อนี้แม่ค้าเฮ็ดก็ไปทำตามหน้าที่นะคะ พี่น้องค่ะอ่า มีหยังเฮาก็ไปขายเนาะพี่น้อง นี่แหละคือชีวิตประจำวันแม่ค้าได้นิดๆหน่อยๆนะคะเฮาก็ไปมันเฮาทำตามหน้าที่นะพี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจที่มอบให้นะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่น้องมื้อนี้จังใดอย่าลืมแวะนะคะ ไปแล้วจ้า